สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู Fortuner นะครับ New Fortuner นะครับอาจจะมีการ Minor Change ร่างสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมีการ Model Change นะครับเหมือนกับตัว Toyota Hilux Revo นะครับซึ่งมีกำหนดการที่จะเปิดตัวที่ออสเตรเลียนะครับสำหรับตัวรุ่น Minor Change ของตัว Revo นะในเดือนหน้านี้นะครับในเดือนมีนานี้นะที่ไทยก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับนำเข้ามาในช่วงงานมอเตอร์โชว์ก็เป็นไปได้นะครับ พร้อมกับตัว จี อาร์ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะถ้า Fortuner มีการปรับโฉมใหม่นะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับ ในส่วนของตัว Revo นะครับ จะมีการเปิดตัวที่ออสเตรเลียอย่างที่บอกไว้เดือนมีนานี้นะนะครับ แล้วก็ที่ไทยนะน่าจะได้เห็นในช่วงงานมอเตอร์โชว์หรือเปล่าในช่วงแรกนี้นะครับ ถ้าทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนำเข้ามาจำหน่ายนะครับ รวมถึงตัว จี อาร์ นะครับที่นำเข้ามาโชว์แล้วนะที่บ้านเราเราจะได้เห็นคันจริงนะครับ แล้วก็จะได้นำมาจำหน่ายที่บ้านเรานะครับ ในส่วนของ Toyota Fortuner นะในรุ่น Minor Change นี้ครับอาจจะได้เครื่องยนต์นะ สองจุดแปด ลิตรนะครับพ่วงด้วยแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับเหมือนกับตัวกระบะ Revo นะครับเราอาจจะได้เห็นตัว Hybrid นะใน Fortuner นะครับในโฉมนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะมีการ Model Change นะนะครับหลักๆก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ นั่นก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับแล้วก็เพิ่มด้วยตัวแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับสำหรับตัว New Toyota Fortuner นะครับในส่วนของงานดีไซน์นะครับด้านหน้าคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับบริเวณกระจังหน้านะครับ รวมถึงด้านท้ายนะน่าจะมีการเปลี่ยน detail ใหม่นะครับเพื่อให้แตกต่างจากรุ่นที่ขายปัจจุบันนะอาจจะเป็นร่างสุดท้ายนะก่อนที่จะมีการ model change นะเหมือนกับตัวกระบะ Revo นะครับอย่างที่เห็นตอนนี้นะตัวนี้จะเป็นรถตัว เอฟ ซี อี วี นะเป็นรถไฟฟ้านะที่นำมาโชว์นะครับในบ้านเรานะครับนี่ถ้าหน้าตาออกมาเหมือนกับตัว Revo นะก็จะมีการเปลี่ยนบริเวณนะครับไฟตัดหมอกใหม่นะสำหรับตัว Revo นี่นะครับ Fortuner ถ้าเป็นรุ่น Minor Change ร่างสุดท้ายก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนในจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณกระจังหน้านะน่าจะมีการบีบให้เล็กลงแล้วก็พร้อมด้วยตัวรังผึ้งนะ Aerodynamic น่าจะใส่มาให้นะครับแล้วก็หลักๆน่าจะมีการทดสอบตัว Mild Hybrid นะครับตัวแบตเตอรี่นะขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะที่จะนำเข้ามาใส่ในตัว Revo นะเราอาจจะได้โยนโยมโฉมนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะรุ่น Minor Change นะครับร่างสุดท้ายนะก่อนที่จะมีการ Model Change นะครับหลังจากที่ตัวกระบะนะครับ Toyota Hilux นะมีการเปิดตัวไปนะครับน่าจะประมาณราวๆหนึ่งปีนะหลังจากการเปิดตัวของตัวกระบะ Hilux นะครับอาจจะใช้ชื่อ อื่นนะไม่ใช่ตัว Revo นะครับนี่ถ้าออกมาทรงนี้นะตัว All New Fortuner นะครับหน้าตาจะดูใหญ่ดูบึกบึนสปอร์ตดุดันขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับตัว Fortuner นะถ้าได้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ F มานะครับรถก็จะ smooth ขึ้นกว่าเดิมนะครับการขับขี่ก็จะนิ่งนุ่มกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับตัว Fortuner นะโดยหลักๆแล้วนะตอนนี้ Fortuner ก็เหมือนจะ อมองภายนอกอาจจะใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปภายในค่อนข้างที่จะแคบกว่าค่ายอื่นแล้วก็ออปชันตอนนี้ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับราคาในตอนนี้นะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่างตัว Isuzu Mu X นะที่แข่งขันกันในบ้านเราค่อนข้างที่จะ ดูเดือดเลยแล้วก็ตัว Ford Everest นะรวมถึงตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับแล้วก็ตัว Nissan Terra นะแล้วก็มีสอดแทรกขึ้นมาตัว ซี อาร์ วี นะครับรวมถึงรถ segment รองลงมาอย่างตัว เอช อาร์ วี นะครับ Toyota Cross อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่เข้ามาทำตลาดนะครับแบ่งตลาดแล้วก็รวมถึงตัว อี วี นะครับสำคัญเลยนะเพราะว่าทาง ค่ายรถ อี วี จากจีนถือว่าตอนนี้กำลังบุกตลาดทั้งไทยทั้งอาเซียนแล้วก็ตลาดโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้กระแส รถไฟฟ้าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจาก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับส่วนแบ่งแต่ว่าทางโตโยต้าก็ยังครองแชมป์ยอดขายเยอะสุดนะครับทั่วโลกเลยนะครับสำหรับตัวรถยนต์ของโตโยต้านะถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกหนึ่งแบรนด์นะสำหรับโตโยต้านะถ้านำเข้ามาจำหน่ายที่ไทยนะรุ่นนี้ด้วยนะครับนี่ราคาน่าจะ สูงกว่าที่ขายที่ต่างประเทศนะถ้าบวกภาษีบวกอะไรเข้าไปด้วยรวมถึงตัว ตัวกระบะตัวทาโคม่ารวมถึงตัวทุนด้าด้วยนะครับถ้านำเข้ามาแต่ทางโตโยต้าก็ยังไม่มีการนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะ ครับอาจจะมี dealer นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะค่ายอื่นนะคนอื่นนะครับบริษัทอื่นนำเข้ามานะครับนี่ ถ้าได้แพลตฟอร์มตัว ที เอ็น จี เอ F มารถตัว Toyota Fortuner นะได้ร่างใหม่หน้าตาใหม่นะครับน่าจะครองตลาดแบบยาวๆเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็น่าจะต้องรอให้ตัวกระบะนะครับตัว Hilux เปิดตัวก่อนนะครับในปี คาดว่าน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะนะครับสำหรับตัวกระบะนะเพราะว่าเพิ่งจะ minor change นะครับที่ออสเตรเลียเปิดตัวเดือนหน้านี้นะครับเดือนมีนานะครับเราจะได้เห็นคันจริงแต่ว่าก็มีภาพหลุดออกมานะอย่างที่เห็นอยู่ นี่ครับบางคนอาจจะชอบนะภายในก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ ไม่เหมือนเดิมนะก็ไม่ได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรมากนะหลักๆนะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการทดสอบตัวแบตเตอรี่นะขนาด สี่สิบแปด โวลต์ของเขานะครับที่จะนำมาใส่ในรุ่น All New นะทั้งตัวกระบะแล้วก็ตัวรถ เอส ยู วี พี พี วี ในบ้านเรานี้นะครับสำหรับตัว กระบะแล้วก็ตัว Fortuner นะครับนี่นี่ครับหน้าตาแบตเตอรี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับทรงใหม่ของตัวไฟตัดหมอกนะสำหรับตัว Revo นะครับตัวนี้เป็นภายในของตัวรุ่นพี่ของเขานะนะครับนี่ถือว่ากว้างขวางนะครับ นี่ออปชันให้มาเยอะมากนะครับตัวที่ขายที่ต่างประเทศนะแต่ที่ไทยออปชันก็สวนกับ ราคาอยู่นะครับสวนทางกันกับราคาอยู่นะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับรวมถึงตัวกระบะด้วยนะแต่กระบะก็ถือว่ายอดขายก็สูสีกับตัว ทาง D-Max นะครับของ Isuzu เนาะนะครับแล้วก็มีตัวสอดแทรกอย่างตัว Ford นะครับแล้วก็มีคนถามว่านะ เบาะหลังนะจะได้แบบนี้ไหมเป็นไฟฟ้าเหมือนรุ่นพี่หรือว่าทางตัว Ford Everest ไหมนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย เบาะเขายังเป็นแบบแบบแขวนอยู่นะครับสำหรับตัว Fortuner นะนะอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับสำหรับตัว Fortuner นะนะครับก็ลองติดตามดูนะครับว่าจะมีการ Minor Change เหมือนกับตัวกระบะ Revo ไหมสำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับวันนี้ก็นำข่าวสารมาบอกนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับเหมือนกับตัว Revo นะร่างสุดท้ายนะก่อนที่จะมีการ Model Change สำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับหลักๆก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับที่มีการบวกตัว มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับให้กำลังอยู่ที่ สิบหก แรงม้านะ หกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับบวกกับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็รอติดตามดูว่าตัว Revo แล้วก็ตัว จี อาร์ นะจะนำเข้ามา ช่วงไหนนะครับเลือกจะเป็นช่วงเดือนมีนาในงานมอเตอร์โชว์ที่บ้านเรานะครับอาจจะได้เห็นคันจริงนะครับก็ต้องรอติดตามมาดูครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวๆสำหรับตัว Toyota Fortuner รุ่น Minor Change ก่อนที่จะมีการ Model Change สวัสดีครับ